สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับ แป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เราผัดถั่วลันเตานะครับ ผัดถั่วลันเตากับกุ้งสดนะครับ จะมีกุ้งสด อันนี้เราปอกเปลือกออกหมดเลยนะครับ เพื่อสะดวกในการรับประทานนะครับ ก็จะมีถั่วลันเตา อันนี้เป็นอย่างบางนะครับ แล้วก็จะมีแครอท มีข้าวโพดอ่อน มีต้นหอม แล้วก็มีกระเทียมสับกระเทียมทุบไว้นะครับ ทุบบุบุพอแตกนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปผ่านะครับผ่าข้าวโพดอ่อน ใครจะหั่นเป็นท่อนเป็นชิ้นเป็นคำยังไงก็ตามถนัดตามชอบนะครับสำหรับผมเดี๋ยวผมไปผ่านะฝักหนึ่งเนี่ยก็ผ่าสี่นะครับ ผ่าสองผ่าสี่ตามแบบยาวๆไปทั้งอย่างนี้เลยนะครับ ผ่าสี่อันนี้เดี๋ยวไปหั่นเป็นแว่นบางๆนะครับ เขาจะได้สุกไว อันนี้เราผัดนะครับ ถ้าเราต้มเราก็หั่นหนา ถ้าเราผัดเราก็หั่นบางนะครับ แล้วก็ต้นหอม เดี๋ยวเราไปหั่นเป็นท่อนๆท่อนๆนะครับ เอาไว้ใส่ตอนจบ <laughs> นะครับ นะครับ ขั้นตอนมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปหั่นนะครับ เอาไปล้างนะครับ นี่เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้าง เอามาแสดงให้ดูก่อนว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนำทำความสะอาด อันนี้ผ่าทำความสะอาดนะครับเอาละครับ ไปดูขั้นตอนการต่อไปก็แล้วกันนะครับเนี่ยนะครับ เอาไปหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ข้าวโพดอ่อนก็ไปหั่นนะครับ ผ่าสี่ผ่าสี่ก็จะออกมาชิ้นยาวๆเล็กๆแบบนี้นะครับ ส่วนแครอทเราก็ไปหั่นบางๆครับเพื่อว่าจะได้สุกไวขึ้นครับ ต้นหอมไปหั่นเป็นท่อนๆ ส่วนในถั่วลันเตาเนี่ยครับ เราตัดหัวตัดท้ายแล้วก็ลอกนะครับเขาจะมีเส้นบางๆตรงนี้ออกนะครับ เราลอกออกนะครับ มันจะได้ไม่แข็งไม่ขมอะไรพวกนี้นะครับทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวก็ไปล้างทำความสะอาดตรงนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมลงกระทะได้เลยนะครับ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับพอกระเทียมเหลืองเดี๋ยวใส่กุ้งลงไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยข้าวโพดอ่อนนะครับ แล้วก็แครอทใส่ไปพร้อมกันได้เลย พอ ผักลงไปสลดดีแล้วก็เราก็ใส่ ถั่วลันเตาเลยนะครับ
วันนี้นะครับวันที่ สองตุลาคมนะครับเป็นวันออกพรรษา ทางวัดนะครับก็จัดการทำบุญตามประเพณีตามปกตินะครับและในวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่สามตุลาคมนะครับเป็นพิธีตักบาตรเทโว ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับก็คือนายแพทย์
ปรุงรสด้วย
พันธ์ สถาปนาวัฒนะและครอบครัวคุณสุจินต์พุทธนสาร
ซอสฝาเขียว
และครอบครัวรองศาสตราจารย์ดรจิราภรณ์
นิดหน่อยพอ
วัฒนะและครอบครัว
แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับใส่ลงไป
พัฒพงศ์นะครับ บริษัทสยาม
แล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ
ครอบครัวพร้อมพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์นะครับก็ขอเชิญร่วมทำบุญ
เราก็ไม่ต้องผัดให้สุกมากนะครับ
ออกพรรษา
เพราะว่าถั่วลันเตาเนี่ยเขาจะกินดิบก็ได้นะครับก็จะกรอบกรอบจะหวานหวาน
ระหว่างวันที่
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
วันที่สี่ตุลาคมนะครับ หลวงพ่อครัวที่วัดเจ้าอำเภอปากบุรีเจ้าวาดวัดน้อยเป็นผู้ให้ประชาสัมพันธ์ครับ เอาประชาสัมพันธ์จากวัดนาห้วยตำบล
แค่นี้นะครับดับไฟได้เลยนะครับ
อำเภอปากบุรีขอเชิญร่วมหรือจะจองเป็นเจ้าภาพ
หลังจากนั้นนะครับใส่ต้นหอมที่เรา
ได้ ข้าวหวานนะครับแจ้งความประสงค์ได้ที่ทางวัดนาห้วยนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าสามหนึ่งห้าเก้าห้าห้าหนึ่งห้าพระครูปลัดวชิรานันท์วชิราวุโธเจ้าวาดวัดนาห้วยเป็นผู้ให้ประชาสัมพันธ์ครับ
หั่นไว้นะครับ
เอาประชาสัมพันธ์จากวัดคำตำบลบางโพ
พร้อมเสิร์ฟ รับประทานได้แล้วนะครับ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุอำเภอสามยอด ขอเชิญ
เนี่ยนะนะครับ เสร็จแล้วหน้าตา สวยงามนะครับน่ารับประทานเลยมากทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นถั่วลันเตานะครับ ผัดกับข้าวโพดอ่อน แล้วก็แครอทนะครับ ทุกอย่างนะผัดกรอบๆได้เลยนะครับเพราะว่า เขาจะหวานดีนะครับหวานอยู่ในตัวเขาเลยทีเดียวจะผัดกับกุ้งหรือจะผัดกับหมูสับ นะครับผัดกับไก่เป็นชิ้นเป็นอันได้หมดเลยนะครับ วันนี้เราผัดกุ้งนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความที่จะกินได้สะดวกแล้วก็แกะเปลือกออกหมดเลยนะครับเหมาะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุอีกแล้ว นะครับเอาละครับข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มร้อนๆได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ